สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ลองรู้ดูเที่ยว วันนี้หนีโคโรนาเข้าป่าหาของกินนะครับ ก็ได้มาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาผักตามธรรมชาตินะครับ จะเป็นผักอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ขับรถมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเจอผักที่ผมต้องการนะครับ เต็มไร่ไปหมดเลยครับผม หน้าตาของผักชนิดนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับ เห็นอวบๆแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าจะอร่อยไหมล่ะครับ แม่เจ้าแมวอ้วนเทอะทะตัวนี้ก็ออกมาหากินเหมือนกับเราด้วยแฮะ แต่บอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่เก็บตรงนี้นะครับ เพราะว่าใกล้บ้านคนเกินไป <laughs> เดี๋ยวผมลองขับรถไปดูข้างหน้าอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นสวนที่เขาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เก็บเนาะ ก็คือมันก็เป็นทรัพย์สินของเขาเนาะ ถ้าเกิดเราเก็บก็เป็นการขโมยเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับก็เราเก็บได้นะครับ เพราะว่ามันปลิวมาเนาะ แล้วก็ผมเจอแล้วนี่อันนึง เนี่ยอันนี้เก็บได้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้เก็บได้ yes อันนี้นะครับ อันนี้อันใหญ่เลยนะครับ ของฟรีเราชอบ อันนี้กำลังออกดอกนะครับ ผัดอร่อยมากครับ รสชาติจะ หวานๆเนาะ เราเก็บอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็เชื่อได้ว่า มันปลอดสารพิษนะครับ อันนี้ใหญ่มากครับผม yes เดี๋ยวเราก็จะหาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อุตส่าห์ได้ตั้งใจออกมาทั้งทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเดินป่าแล้วก็สูดเอาอากาศก่อนนะครับ
จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้สดชื่นและก็หอมอย่างที่คิดนะครับ บริเวณนี้ก็เป็น พื้นที่เกษตรเนาะเขาก็มีการใส่ปุ๋ยใส่ขี้หมูอะไรอย่างนี้ครับกลิ่นก็จะฟุ้งเป็นพิเศษ <laughs> สำหรับตอนนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้พอกินนะครับผมได้ผัดหนึ่งก็เดี๋ยวจะเอาไปผัดน้ำมันหอยแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ได้ของกินฟรีนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยหวังว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้เดินป่าด้วยนะครับผมมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราไปกลับบ้านไปทำอาหารกันครับไป โอเคตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาผักที่ผมเก็บมานะครับเอามาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่คือผลงานที่เก็บมาวันนี้นะครับ เราก็ล้างเลย ก็เด็ด ถ้าเกิดมันเหนียวนะครับก็ ฉีกออกแล้วกันนะครับ แบบนี้ โหอันนี้ออกดอกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมเร็วมากนะครับปกติน่าจะเป็นเดือนเมษายนนะครับแต่นี่ก็คือเดือน มีนาคมนะครับก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้ก็เขาก็จะโตเร็วกว่าทุกๆปีนะครับเพราะว่าอากาศมันไม่หนาวนะครับปีนี้โอเคเราก็เด็ดลงไปเลยครับ จริงๆผักชนิดนี้นะครับผมก็ไม่ได้เก็บได้เฉพาะหน้าฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ประมาณเดือน ปลายสิงหาถึงกันยานะครับ ก็ยังสามารถเก็บได้อยู่ เพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเกิดรอบ2นะครับ ก็คือ เขาก็จะปลิวไปอยู่ข้างนอกเนาะ แล้วเขาก็จะแบบเกิดอีกรอบอะไรเงี้ยครับผม ก็เราก็สามารถที่ไปเก็บได้ตอนนั้น เพราะว่าคือเขาไม่ปลูกกันแล้วนะครับ อันไหนที่แข็งนะครับ เราก็ไม่เอานะ เราก็แยกออกนะครับ แต่ถ้าเกิดคนขยันเนี่ยก็สามารถที่จะ ปลอก เขาเรียกอะไรอะลอกนะครับ ไอ้ที่เป็น ข้างนอกมันนะครับ ออกเพื่อที่จะให้ได้เป็นแบบไส้ข้างในครับ มันก็ยังอ่อนๆเนาะ แล้วก็ไปผัดได้ครับ แต่ผมขี้เกียจผมก็จะเอาเฉพาะที่มันอ่อนๆนะครับ น่าจะพอกินอยู่เนาะ ไม่เป็นไร ผมลืมบอกไปนะครับว่าปกติผักชนิดนี้นะครับเขาก็ไม่กินกันนะครับ เพราะว่าเขาปลูกไว้เพื่อที่จะเอาเมล็ดนะครับ เมล็ดเนี่ยเขาก็จะไปทำเป็นเซนับนะครับ ที่มันเป็นเผ็ดๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็เอาไปทำน้ำมันพืชด้วยครับผม พืชชนิดนี้เนี่ยเขาก็จะไม่นิยมกินหรือก็ไม่กินกันเลยครับผม แต่ก็จะมีคนไทยเราเนี่ยแหละครับที่ขวนขวายหามากินเนาะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับคะน้านะครับ และก็อร่อยด้วย จริงๆแล้วอร่อยด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะคิดว่าถ้าเกิดไม่ไปเก็บตามบ้านนอกอย่างเงี้ยไม่ไปเก็บตามท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ย เราไปซื้อกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหม ก็คำตอบก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีขายเลยนะครับ ผักชนิดนี้ก็จะเป็นผักพวกบรอกโคลีพวกกะหล่ำดอก หรือว่ากะหล่ำปีอะไรเงี้ยครับแทนเนาะ ผักชนิดนี้ก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นก็หากินได้เฉพาะ ที่ท้องไร่ท้องนาที่เราไปเก็บเองเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากกินนะ ผมว่ามันอร่อยเลยแหละ หลังจากนั้นนะครับเราก็ล้างเลยครับผม อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าผมไม่ได้เก็บในที่ที่เขาแบบฉีดยาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อได้เลยว่ามันปลอดสารพิษเนาะ เพราะงั้นผมก็ล้างน้ำปกติเฉยๆครับผม เอาผลเอาอะไรออกเฉยๆนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็พักไว้นะครับ แล้วก็ไปเตรียมกระทะ พริกกระเทียมนะครับ เพื่อที่จะไปผัดต่อไปครับ และแล้วนะครับผมก็ผัดผักชนิดนี้นะครับ ไม่รู้จะเรียกยังไงเนาะจะเป็นคะน้าก็ไม่เชิงนะครับผมเอาเป็นว่าผมได้ทำการผัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะดูจานใหญ่นิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็กินเยอะอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น หอมมากเลยครับ แล้วก็เหมือนหอมกลิ่นหวานๆของผักด้วยครับผมน่าจะอร่อยน่าดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย